สวัสดีครับมิตรรักนักสะสมนะครับ วันนี้ ผมเองนะฮะจะมารีวิว เหรียญพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้ากรุงสยามนะครับครบรอบ100 ปี 1 ตุลา 2411 ถึงพ.ศ. 2511 นะฮะก็ แต่ราคายังไม่แพงนะฮะราคาก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับราคาเหรียญก็ยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยหลักพันเองนะฮะ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าทำไมต้องราคาต่ำอย่างนี้นะฮะจริงๆอ่ะเหรียญก็น่าจะมีราคาที่มากกว่านี้แล้วนะฮะ ครับผมจะมารีวิวให้ดูตรง หูที่ใส่ตะขอแขวนพระก่อนนะครับ เหรียญ รุ่นนี้นะฮะจะมีอยู่2เนื้อนะฮะจะมีเนื้อนวะที่อยู่ในคลิปนี้นะฮะแล้วก็จะมีเนื้อทองเหลืองอีกฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ท้ายคลิปให้ดูรายละเอียดต่างๆอีกทีนะฮะ หูนะฮะหูที่ใส่ตะขอแขวนนะฮะจะเบี่ยงมาทางด้านขวานะฮะแล้วก็จะสูงขึ้นไปข้างบนนะฮะหูจะเป็นอย่างนี้นะฮะเหรียญนวะจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะฮะ เหรียญรุ่นนี้ของแท้จะต้องหูแบบนี้เท่านั้นนะฮะแล้วก็จะมีพัฒนาการ ทางผิวของโลหะนะฮะ จะมีการงอกการเกิดใหม่ของโลหะของเนื้อนวะนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองซูมดูเผื่อเห็นนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะฮะ เนี่ยนะครับจะเห็น จะพอประมาณการได้อยู่นะฮะ การพัฒนาการของเหรียญนะฮะเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะบริเวณนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะ จะเห็นการงอกการพัฒนาการจริงๆอ่ะทั้งองค์นะฮะถ้าส่องด้วยกล้องไฟ 90x เนี่ย90 เท่าเนี่ย จะเห็นพัฒนาการทั้งองค์นะฮะจะมีการงอกการเกิดทั้งองค์นะฮะเนี่ยนะฮะที่ปลายดินสอผมจะมองเห็นได้ชัดนะครับในคลิปตอนนี้แล้วก็ เนี่ยครับตรงสันบน จะมีการพัฒนาการทั้งหมดนะฮะนี่คือเป็นเรื่องของการผ่านกาลเวลาแล้วก็ที่ขอบเหรียญนะฮะ เนี่ยนะครับ ที่ขอบเหรียญนี่นะฮะตลอดแนวเลยนะฮะ จะมีการพัฒนาการทั้งหมดนะฮะมีการงอกการพัฒนาการตรงนี้ดูได้จากผิวของโลหะนะฮะเสมือนว่า ดูที่ผิวคนเรานะฮะดูที่ผิวเด็กผิวเด็กประมาณนี้อายุ10 ขวบผิวประมาณนี้อายุ80 ปีหนังก็เริ่มเหี่ยวเริ่มย่นแล้วนะฮะก็จะประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นการดูการสังเกตเรื่องของการผ่านกาลเวลานะฮะ สวยนะฮะเหรียญแท้ๆอย่างเงี้ยหายากนะฮะเหรียญที่มีการผ่านกาลเวลามาอย่างเงี้ยนะหาไม่ค่อยง่ายนะฮะเดี๋ยวดูด้านหลังนะฮะ เนี่ยนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนนะครับ ครบ100 ปีมหาปารวนา1 ตุลา 2411 ถึง 2511 นะฮะก็แต่ราคาก็ยังไม่สูงดูพัฒนาการที่ผิวนะฮะเนี่ยครับทั้งผิวทั้งเหรียญเลยนะฮะนี่ครับเหี่ยวย่นหมดเลยนะฮะ นี่นะครับเหรียญเหี่ยวต้องเป็นอย่างนี้นะฮะคำว่าเหี่ยวต้องเหี่ยวอย่างนี้นะครับ เหี่ยวแบบคมชัดนะฮะเนี่ยนะครับดูนะฮะ มีพัฒนาการทั้งองค์นะครับเหี่ยวย่นเก่ามากนะฮะเหรียญนี้มีความเก่ามีเรื่องของการผ่านกาลเวลามา มาตามอายุของเหรียญนะฮะถ้าเหรียญแท้จะต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้าเหรียญไหนไม่มีการผ่านกาลเวลาเนี่ยที่ผมดูแล้วเนี่ยผมจะไม่นำออกมารีวิวในช่องของผมเลยนะฮะเหรียญนี้มีไม่เยอะนะครับใน YouTube ค้นหาไม่ค่อยเจอนะครับ ถ้า search เหรียญพระปรเมน เหรียญสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้ากรุงสยามเนี่ยครับมีไม่ค่อยเยอะนะฮะ ไม่เห็นเลยนะฮะ เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญแรกนะครับที่ลงไว้ในช่องนะฮะ YouTube นะฮะ มาดูกันนะครับ เก่าและถึงยุคจริงๆครับเหรียญนี้ฮะ ราคาไม่แพงนะฮะแต่ไม่ได้ขายนะครับเอามาลงไว้เพื่อให้ดูให้ชมกันเฉยๆนะไม่ได้ขายนะครับ ราคาหลักร้อยครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูดีกว่านะฮะ ครับดูนะครับสวยงามมากครับนะครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ เหี่ยวเหี่ยวยังไงนะครับดูตรงนี้นะครับเหี่ยวไหมครับเห็นเลยนะฮะเนี่ยเหี่ยว ชัดเจนนะฮะเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะเนี่ยปลายดินสอเนี่ยเห็นไหมครับ เหี่ยวและคมมากนะครับ เนี่ยนะครับเหี่ยวทั้งองค์นะฮะทั้งเหรียญนะครับเหรียญนี้ครับเก่ามากครับผม ที่เหี่ยวเนี่ยก็เพราะว่าพัฒนาการของโลหะนั่นแหละครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เป็นพัฒนาการของโลหะนะฮะ เนี่ยนะฮะ สวยงามไหมครับดูนะครับผมเชื่อว่านักสะสมของเก่าทุกท่านก็คงจะดูรู้นะฮะดูแล้วดูออกแน่นอนครับผมว่าเก่าหรือไม่เก่านะฮะ โลหะที่ผ่านกาลเวลามาก็ต้องมีความสึกและกร่อนนะครับ เมื่อผิวของโลหะเองพัฒนาการขึ้นมานะครับพัฒนาขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะแก่แก่แล้วก็ตกผลึก ก็คือแก่แล้วก็ตายไปนะครับง่ายๆพูดง่ายๆอย่างเงี้ย แก่แล้วก็ตกผลึกนะฮะตกผลึกก็เป็นของเก่าตกไปนะฮะเป็นสนิมเป็นอะไรก็หลุด สึกกร่อนออกไปนะฮะตามกาลเวลานะฮะ ถ้าเป็นพวกรถยนต์ก็สีรถยนต์อย่างนี้นะครับผ่านเวลามานานๆนี่ก็จะสีก็ต้องซีดไปนะฮะต้องจืดต้องจางไปนะฮะเหมือนกันครับอันเดียวกัน เนี่ยนะฮะสวยมากครับเหรียญนี้ ด้านหลังจะพอเห็นไหมเดี๋ยวผมลองกลับให้ดูนะฮะ เนี่ยนะฮะเป็นไงครับ ชัดเจนไหมฮะ เหรียญที่ผ่านกาลเวลามาจะต้อง มีลักษณะอย่างนี้เท่านั้นนะครับมีพัฒนาการอย่างนี้เท่านั้นนะฮะ คือเหี่ยวนะตามขอบเหรียญให้ดูได้เลยนะตามขอบเหรียญคือเหี่ยวหมดนะฮะ เหี่ยวก็คือมีพัฒนาการนะฮะมีพัฒนาการของโลหะเองนะฮะดูนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับ เหี่ยวสวยมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ภาพนิ่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับหลังจาก ให้ดูวิดีโอนี้จบนะจะทิ้งภาพนิ่งไว้ท้ายคลิปให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า เหรียญเนื้อทองเหลืองเป็นยังไงนะฮะ เนื้อนวะเหรียญนี้เป็นยังไงนะฮะจะเห็นความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยฮะชัดเจนมากนะฮะ ดูเหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเดียวกันนะครับ เป็นยังไงครับ ผ่านกาลเวลาหรือเปล่าครับ ดูที่ขอบโดยรอบก่อนเลยนะฮะคมไหมครับคมนะคมตรงนี้คือคมอะไรครับคมใหม่นะฮะใหม่มากนะฮะไม่ได้ผ่านกาลเวลานะครับดูครับดูที่ขอบเหรียญได้เลยนะฮะใหม่ไหมครับใหม่มากนะฮะ เนี่ยครับ คือเหรียญนี้ไม่ได้ผ่านกาลเวลามาตามอายุที่แท้จริงที่แจ้งพศเกิดมานะครับ ไปดูด้านหลังกันนะฮะ เหมือนกันครับใหม่ครับใหม่กริบเลยฮะ จะมา50-60 ปีไม่ได้นะครับเหรียญนี้ให้เต็มที่10 ปีนะฮะมากสุดแล้ว10 ปีนะฮะเหรียญนี้สร้างมาผลิตมานะฮะ ดูรอยตัดรอยอะไรเนี่ยยังเห็นชัดเจนเลยเนี่ยตามขอบเหรียญอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ นี่รอยตัดยังเห็นชัดเจนเลยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังไม่มีการผ่านกาลเวลามาเลยนะฮะสำหรับเหรียญนี้ นี่เหรียญนี้เป็นไงครับผมดูนะฮะดูความแตกต่างนะฮะดูด้านหลังนะครับผมซูมให้ดูชัดๆนะฮะดู พัฒนาการของผิวโลหะนะฮะ เหี่ยวยุบย่นย่อมาหมดเลยนะฮะเห็นไหมฮะนี่คือเหรียญที่ผ่านกาลเวลาจะต้องมีหลุมมีบ่อจะต้องมีการสึกกร่อนนะครับ เรื่องของการผ่านกาลเวลาเหรียญนี้ผ่านการใช้มานะผ่านการแขวนมานะฮะ ดูได้ง่ายนะฮะเพราะว่าผ่านการใช้งานมา แล้วก็มีพัฒนาการที่สวยมากนะฮะเหมือนกันทั้งองค์นะฮะหน้าหลังทั้งเหรียญเลยนะฮะหน้าหลัง เห็นไหมครับตามขอบอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ ตามขอบนี่ก็ มีพัฒนาการอย่างสวยงามเลยนะฮะ เวลาส่องด้วยกล้องที่มีกำลังขยายสูงเนี่ยนะฮะจะลายพร้อยเลยนะฮะ สีนี่จะไม่ซ้ำกันอย่างที่เห็นนี่นะจะไม่ได้เป็นสี ของนวะอย่างนี้นะฮะไม่ได้เป็นสีเงินทั้งหมดนะฮะ เพราะว่าเขาจะมีโลหะแต่ละชนิดเนี่ยเวลาเขาถลุงแร่เนี่ยจะมีโลหะอื่นๆปนมาด้วยไม่อาจจะแยกออกได้หมดนะครับแม้แต่ทองเห็นไหมครับ ทองก็ยังใช้คำว่าทอง90ทอง94เห็นไหมครับไม่ร้อยนะฮะทุกอย่างจะไม่ร้อยนะครับไม่มีร้อยนะครับเพราะว่าต้องมีอย่างอื่นปนมา ส่วนจะมากน้อยแค่ไหนนั้นแล้วแต่นะครับ ในเวลาเราส่องเข้าไปเนี่ยในเนื้อลึกๆเนี่ยจะเห็นโลหะการพัฒนาการของโลหะจะมีสีเขียวบ้างสีเงินบ้างสีดำบ้างปนๆกันนะครับสีเทาพวกนี้นะฮะกลุ่มนี้นะฮะ จะไม่ได้เป็นสีเดียวนะของแท้จะต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะฮะเวลาส่องเข้าไปลึกๆไม่ใช่ว่าจะมาสีเดียวเลยนะฮะถ้าเอาโลหะ สีเดียวทำหรือโลหะราคาถูกทำเนี่ย จะดูง่ายครับจะใหม่ที่สำคัญเลยจะใหม่จะไม่ผ่านกาลเวลาครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับขอขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ